ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບຊ່ອງສາວຕີບສາວອາດ ທີມງານອິນดี้. ມື້ນີ້ຊິພານ້າສາວໄປຫາປາຂ້ອນພີ່ນ້ອງ. ນ້າສາວມາແຕ່ໄທຫັ້ນແຫຼະ ລາວຢາກຈັບປາ ຊິຈັບປາຂ້ອນຈັ່ງໃດນະ.
ຊິພາກັນໄປ ຊິພາລາວໄປຊົມບັນຍາກາດທົ່ງນາເນາະ.
ທາງນີ້ຈ້າ ຄຸນເຊີຣີ
ຈະພາຄຸນເຊີຣີເຂົ້າທົ່ງນາ. ນ້າສາວ ພານ້າສາວອອກທົ່ງນາມື້ນີ້.
ໃສ່ເກີບສົ້ນເຂົ້າເລີຍ ສາວແຫຼບ້ານນາຕົວຈິງ ສາວແຫຼບ້ານນາ.
ປ້າ ເຂົ້າມາສຸກງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ຢາກໄດ້ຫອຍໂຂງ ຊິຮູ້ໄດ້ຈັ່ງໃດວ່າຫອຍໂຂງ
ມັນບໍ່ມີດອກ ສາວໄທເອີຍ ດຽວນີ້ຫັ້ນຫອຍໂຂງຫະ ມັນມີແຕ່ຫອຍເຊີຣີຫັ້ນຫຼາຍໂພດ.
ບໍ່ຈັກເນາະ ບໍ່ບ່ອນໃດຫາປາຂ້ອນ ໃນຄລິບຂ້ອຍກໍອີຕີ ບໍ່ເຄີຍມີຄລິບຫາປາຂ້ອນ.
ຫົວໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ໄປຍ່າງ ໄປ. ໂອ້ ບັນຍາກາດດີເນາະ ບໍ່ທັນຄ່ຳປານໃດ ຍັງຮູ້ສຶກວ່າງາມເດ້ເນາະ. ມາຖ່າຍຮູບເນາະສູ.
ຕີເພິ່ນນະ ເດີຕິກຕັອກພີກເລີຍນະ ຄົນເບິ່ງ
ແມ່ນບໍ່?
ເປັນໝື່ນບາດຕິ.
ເດັ່ນຢູ່ໃສກໍບໍ່ຮອດໝື່ນເດ້.
ເວລາມຶງໜຶ້ງເຂົ້າ ມັນກໍມາແລ່ນ
ສະບາຍໜ້ອຍ.
ເນາະ ຕີ ເວລາມຶງໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວມັນກໍແລ່ນມາເລີຍ.
ຈັ່ງໃດບາງສຸກມັນຊິວ່າຜີບ້າແລ້ວບໍ່? ຂາວເຫຼືອງໝົດເລີຍເນາະ. ນີ້ຊ້ຳນ້ອງເລີຍນະໂຕນີ້. ພີ່ໆ ນະ ຊື້ເລີຍພີ່ ໄປທາງອັນນີ້ທາງອອກ. ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງຫຍັງ ເປັນໄຮ່ນາ.
ແກງເນາະ ຕິມຂຶ້ນໄປມັນ
ເອີ
ຊິເອົາປານີ້.
ໂອ້ ພໍ່ບໍ່ສຸກມາໃຫ້ພໍ່ລ້ຽງຄວາຍ ເຈົ້າຂອງລູກນອນຢູ່ຫ້ອງບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຝົ້າຝືນມັນ.
ປານະ
ดูดิว่าหอยเชอรี่กับหอยโข่งมันแตกต่างกันยังไง
ອັນນີ້
อันนี้หอยอะไร เชอรี่
ຫອຍເຊີຣີ
ບໍ່ ມີແຕ່ຫອຍເຊີຣີເບິດ ບໍ່ມີດອກໂຂງຫັ້ນ.
ເອີ
ມີແຕ່ເຊີຣີ.
ອ້າວ ບໍ່ວະ ມັນແຕກຕ່າງກັນຈັ່ງໃດບໍ່ປາ?
ຫອຍໂຂງນີ້ຫົວມັນຊິຕັດໆເນາະ.
ເຈົ້າໄປຊື້ເອົາໂລດຢູ່ຫັ້ນ ອັນນັ້ນ <laughs> ນ້ອງແຄນຫັ້ນເດ້ ຢູ່ວັດຫຍັງດົງລານຄຳຫັ້ນ ເຂົາຂາຍເດີນທາງຫັ້ນ ໂລໜຶ່ງ 30 40. ປ້າ ເຂົ້າພວມງາມພວມຂຽວ.
ໄປລັກປາກ່ອນເດີ. ມາແຖວນີ້ໄດ້ລະ
ຫາປາຂ້ອນ.
ປ້າ
10 ปีแล้วนะ ไม่ได้มา
ຫົວແບບວ່າມຶງຄືຊິບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
10 ปีแล้วไม่ได้มาเนี่ย
ຫົວແບບວ່າມຶງຊິ
ສິ້ນຫວັງ.
ມັນເປັນຈັ່ງໃດປາຂ້ອນ?
ປາຢູ່ເທິງໂຄກ.
ປົກກະຕິມັນຊິດັງຕັບໆ
ມຶງຈື່ວ່າອານາໃຫ້ນີ້ແຂງແຂງ ເຂົ້າງາມເສີຍ.
ปลาอยู่แถวหาของกลาง
แป๊กไอเวียนพุ่นเด้อสิอยากยัง ไปย่าง
เพราะว่าไปตึก
ผู้มันแห้งบ่ได้ เนาะ
สบิงกับบ่ได้มาสิหาจับ
เอ้ ยสบิงบ่เอามาแต่โตอีอา
มาหาเห็นปลาลูกเนาะ ไปสิเป็นคนจับ
โอ้ ไปสร้างอีอา
เกือบลง
ลมบุบลมบาบอยู่ มาเขาเรื่องน้ำนี่เด้อ ท่วมเบิดทันทีแถวนี้
ท่วมจนเบิดแล้วไปกับเขา
ก็ย่านได้แต่ห้อยเมื่อเด้อมื้อนี้ เอาเมื่ออบกินก็ตำมะคุ่งมื้อแรกค่ะ
บักหุ่งก็มีนะคะ
เออ ไปย่าง มันจะแห้งเบิดอะพี่น้องเอ้ย
มีแต่ซุ่มเคยหาผู้ขอนะคะ
แดด2-3มื้อเนาะ สิไปทางไหนหา ขามหัวไปเลยบ่
ไปตามบ้าน
ไปสัน
นั่นคือโถโถ แล้วให้กูชวนกูไปที่ภาษาหาหมกสิเว้ย
<laughs> ไปถีบพี่อาแล้วก็มาเนาะ
มีปลาที่มันเคยไปที่ภาษาที่สุด อย่างนั้นดินเขาอะ
แหงเบิดแต่ใต้เนาะข้าวเดียว
ไปที่รอดวิทย์ที่เขาคุณนะ มาปวดกันนัดบ่
โอ้คุณจะได้กินปลาพี่น้องฉันเห็นกระปู
โอ้ยปูก็เอาไปตำกันนะ
ฉันเห็นกระปูค่ะแม่นบ่แม่นตายนะบ้าเนี่ย
เอาไปตำมะคุ่ง
ใช่เออ
กระปูค่ะ
ออก
ปูนะ
ไปไว้ในที่ป่า
กระปูนะ อ่ะ
สีนี่ปลาเลย
หาแท่งเข่งเจ้าของ
โอ้ย
สวัสดีพี่น้องมาพบกับสองเงาคือเก่านี่ป้าน่ะสาวลุยทงหน้า
พาเสลบานหน้ามาหาถมาหากระปูหาปลาปลาขอน
หอยยังอาหอยยังปะหน่อย
เฮ้ยสวัสดี
ไม่ใช่หอยขม
อะไรหอยจูบนะปลา
หอยขมไง
เห็นดิเออ
เนี่ย
แล้วเก็บไปขายอยู่ แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ซีค่ะ
ใช่
นี่เนาะ
มันใหญ่อยู่บ่
หอยค่ะ
เออหอยจูบ
หอยขม
หอยจูบ
เอาบ่ได้เชื่อดีดิ
เอาหมดนะ
ตัวนี้เสื้อดีตัวนี้
บอมหน่อยโผดปลาบอ
เสื้อดี
ใส่
น่ะ เออ
มีแต่หนาบ่มีปลา
เป็นแบบ
จะวิ่งบ่เอามาโอ้ย มันเห็นปลาคือจะเอาอะไรอีกกระปูอีกกระปู
เออนะ
มันเห็นปลาคือจะเอาอะไรอีกมันลง กูสิล้างตีนอยู่ใช่อ่ะ
พี่น้อง มึงหามึงสิอยากล้างตีนเห็นยัง มีหอยจูบน้ำลงแม่นะสาวจ้ะ
โอ้ยเห็นปลาแล้ว
อะไรป้าป้า มึงสิมา
ไปถือปลาลูกกูดิกูให้เลยนะเนี่ย
อะไรคือบอกเอาสวิงมาเอาวะ
เอาสวิง
จะลองมางุมมึงนะสาว
เบิ่งก่อน
นี่นี่ เฮ้ยเสื้อดีนะ
ไหน
นี่นี่มันอยู่ในนี่จะงมเอาเด้เด้เด้
ไหนเธอดีจะทำสิ
ผมอยากเห็นปลามักมือจะเด้อ
ปลาอะไรวะ
ปลาข่อที่บ่
แม่นสบอคือบ่เห็น
แล้วมันดูใส่อยู่อย่างนี้
อ่ะสดีแม่นสบอสบีสะอือ
จะปีสะอื่นเนี่ย
โอ้ปลาสูนี่ตัวหนึ่ง
บ่เห็นน่ะนะมึงงานปลามันตัวใหญ่เติบมาเนาะ
ปลาอย่างไรนะ
มันบ่ได้เดือนไปหาจะบ่
ปลาหารงุ้มอะไรจะสินะหาโอ้ย
ฉันได้ปลาขอ
ทะเล
ปลาขอจ้าปลาขอ
พยานปลาตัวนี้อีแหละ
โอ้ยห่ามเงยตัวน้อยๆนี่
มันสิเขาหูนะฮะ
ตัวใหญ่ๆเห็นไปเผากินก็ต้องคงกันทะเลเนาะ
ปลาขอนเห็นตัวใหญ่เลยเด้เนาะ
มันจะได้ขีดตมประจัก
ขึ้นมาพวกเลยนี่
เออเนี่ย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 โอ้ยตัวเดียวตัวน้อยตัวเดียว โอ้มีปลาซิวน้ำแหละเด็กมากๆเลยนะกว่าปลาซิว
ทะเลเสียดายปวด
มันมีสวิงสอนเนาะ
มีสวิงอยู่เพื่อนสวิงอยู่เพื่อนอีตีก็มีสวิงอยู่เพื่อนเฮาก็มี
เล็กหน่อยที่มาเอามาส่งโทษใจ
ดื้อ
โอ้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 พี่พี่
สมบัติกูมาหาปลาดี
นี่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 ได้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 อ่ะ
เออเอาจนได้นะ
ตัวนะจ๊ะปลาขอปลาขอหนึ่งตัว
ไป
ไม่แต่ว่านำขอนนะ
เอาสักปลาหน่อยถืออีแตะคอย
อีแต่ซนเข้า
ไปสิด้วยมันนี่
ก็ต้องพี่น้องเอ้ยต้องลุยอย่างเดียวค่ะมันทำให้มันซ้ายลุยเตยบัดหนาเนี่ยเนาะไม่ยากหรือเปล่า
เดี๋ยวเขายางเห็นเขาจะถ่ายอีกเนาะอันนั้นพี่น้องเดี๋ยวซาใส่เบิ่งรถเล็บคนมาหาหอยหากระปูหาปลาใช้เล็บคนมาหากระปูหาปลานี่เล็บแต่ง
นอนเด็ก
ของสะอาดกับเล็บแต่ง
งามแต่เด็บมือบ่งามมันเบิดหนาเนี่ยเนาะคันมีน้ำมันมีปลาอยู่เนาะ
นี่ไงน้ำมันก็มี
นี่บ่
จะเห็นอยู่
ซ้ำมาเอาบุญป้าเดี๋ยวสาวขอชมอยากมาอีดีเป็นงู
อุ้ยปลาซิวอะนะได้อี
เออไหนจังวะโอ้โอ้เขาเห็นปลาเขาเห็นปลาฮ่าปลาซิวไอเด็กหมักเลยดินะ
แล้วเฮงคุ้มให้กูก็มึงไปสอนหยุดปลาเอ้ยเออเอามาใช้ตีบได้อยู่บ่มึงหาอย่างเนี้ยนั่นเหี้ยกระปูจะเอาไปเฮาก็เอาไปตำกับบักหุ่งเพื่อนถ่ายต่อคลิปตำต่อกับคลิป
นะคือกันไม่ใช่นะโคยิ้มดีเงี้ยสิกล้อง
ป้าวิว
มาหน่อยวะคู่ได้เด้เอากระปูไปจับกับบักหุ่งแล้วไปตัวห้อยหน่อยใหญ่เก็บเอา
เด็กในห้อยจูบนี่
เราเลยอีกระปูเจ้าปลาเจ้ามายังจ้ะ
เอาคือเกือบ
ถือเกิบจัดคือ
มีแต่เซอรี่เนาะมีแต่หอยเซอรี่นะคะ
ตีเพิ่นสวดกูมาหาหมู่เพิ่นพยานแดดคนมาหาปลายานแดด
มาดุงแท้ก็มักกินมาเซอรี่
สาวไทยกับอีตีบสาดบุเกาะคาสง
น้ำแกงเขาฮอดไหนคุณว่านะ
ฮอดตีนบ้าน
ก็ไปว่ามีได้นี่
มีแล้วตีขึ้นบก
น้ำมันสิแกงเท่านั้นเนาะหอยเนาะ คือบ่เห็นหรอ
ชาติแหงแดงพี่น้องเอ้ยสามารถยามพ้นกันได้แหงแดงก็ได้
กบนะเนี่ย
กระปู
เอาบ่
กบกับจักมาปลาคือเป็นแต่ตีมึงบังมึงมากบหรือปลานี่
กบเขาว่านี่แบบนี้
กบหมูบ่จัก
นี่นี่นี่มันหูอัดแนวนี้นี่ไหมอีนี่นี่
กูสิหัก
ระวังเป็นคือเอียนะ
อีตีปลาปลามึงบ่ได้ใส่เด็บค่ะ
ต้องเป็นอีมีดแกน มันอันนั้นเฮ็ดเด็บไว้มันก็ไปแก้บักนั้นเด็บเนาะ
โอ้ยไหวดอกซู
มันแข็งหลายเราต้องเอาเสียม
ไปไป
กล่องมันก็สีสั้นนี่ ลุงเล็กกับคุ้มให้เฮาไปสอนอยู่ได้พี่น้อง ไปนะสู้ไปสอนมาตำกินนะกินตำกุ้งอยู่ เออแล้วคุ้มกูไปกูว่าสิไปก็ไผกูวะคุ้มกูมาคืนนี่กูว่ามื้ออื่นกูว่ามื้ออื่นเป็นยังลุงเด็กกูอยากกินมื้อนี้กูอยากกินเดี๋ยวนี้ โอ้ยบ้านนี่วะ
ตลกอีดิกูกินได้นี่ค่ะตุยตายแล้วจะเราบอกว่าอย่ากินกวางตุ้งอย่ากินกวางตุ้งในโฆษณานี่
ลุงเด็กก็อยากกินตำกุ้งอยากกินตำกุ้งว่ะอยากกินกวางตุ้งป้าตีสามบูเนาะ
ตายดูรู้สึกอ่อนเพลียอยากนอน
ใส่
ตัวใหญ่เห็นเลยก็บอกเนาะ
โอ้หามึงดีกูดีกู
เด็กพี่น้องเตียงมาเบิ่งแน่แล้วไหลปลาดุกแล้วยังจะจับซื้อตัวเสาขี่กระปอมนี่
ปลาลูก
อุ้ยปลาดุกน้อยๆหนึ่ง
ไม่ได้ทางออก
ปลากับพอดีมี
งมเป็นงมเนาะ
ไปถือหน่อยไหม
นี่น้องนี่ต้องงม
กูนะ
กูถือเอง
ยังจะมากูเนาะปกติปลาของแท้เนาะ
ผู้สาวไทยบ้านพี่น้องเอ้ย
กี่ควายกับไก่กับกี่เดียวนี่
ผู้สาวไทยบ้าน
ป้าแล้วสาวงมไปงมเลย
ป้าสมเราอยากมาแล้วตีบ
กระปูกระปู
ໜີບ
ຈັບເປັນຕາໜີບໄປດີ.
ເອົາ ຈະນອນເກືອກຊະ.
ຂ້ອຍເຫັນປາອີ່ຫຼີ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຂີ້ຕົວະພວກເຈົ້າ.
ຫອຍ
ບໍ່
ອັນນີ້ສະວິງນີ້ເຮົາຊິໄດ້ຫຼາຍຢູ່.
ຈັງຫວະ
ເຮົາກໍສອນຂວບ.
ເອົາ ຫອຍ ຫອຍ ຫອຍ.
ເອີ ຫອຍຈູບເນາະ ຫອຍຂົມ.
ຂ້ອຍເຫັນເດີ ມື້ໜຶ່ງເດີ.
ມັນອັນນັ້ນ ມັນຕໍ່ມືຈະບໍ່?
ເອີ ຕໍ່ມືຄ່ະ. ອຸ້ຍ ນັ້ນ ດຽວກ່ອນ ດຽວກ່ອນ ເອົາຫອຍກ່ອນ.
ເດ້ໆໆ ມັນດິ້ນຢູ່ນີ້.
ໃສ?
ມັນດິ້ນຢູ່ນີ້ ນີ້ ນີ້ ເຫັນເດ້ ເຫັນເດ້ ແຖວນັ້ນແຫຼະ ມັນດິ້ນຢູ່ແຖວໆ.
ໂອ້ຍ ຈູບຫຼາຍເຮີ້ຍ.
ກຳເອົາໂລດນະຕີບ ເອົາໄປເຮັດເມນູອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ສັກຢ່າງໜຶ່ງ. ເສຍຫຼາຍເດ້ເນາະຕີບ ຄັນເຮົາເອົາສະວິງມາເນາະ ຫອຍຈູບເຮົາກໍຊິໄດ້ນະ ສອນເອົາໂລດບາດດຽວ ມາແຕ່ງຸບ.
ເອົາໄປໃສ່ເລີຍນະ.
ນ້ຳໄດ້ແນວນີ້ມັນບໍ່ຢູ່ເຈົ້າ
ແມ່ນບໍ່?
ໄປພຸ້ນລະບໍ່ຈັກ.
ໄປເດ້ ໄປເດ້ ໄປເດ້.
ເຮົາຕ້ອງເຮັດຄັນຄູປານໄວ້ ແລ້ວກໍສານ້ຳອອກ.
ຄືຕອນຍັງນ້ອຍບໍ່ ບັດມື້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ແລ້ວກໍສານ້ຳອອກ ແນວນັ້ນແຫຼະຈັ່ງຊິໄດ້ ເພາະເຮົາບໍ່ມີສະວິງ.
ໄດ້ຊະເນາະ ປາຕົວນັ້ນນະ.
ຈັບມັນຢາມໆ
ນ້ຳມັນໄດ້
ໄປ ນ້ຳມັນໄດ້ ເອົາບໍ່ໄດ້ດອກ.
ຕົວໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່?
ເອີ ຕົວນີ້ເນາະ ໄປ.
ເອີຍ ກະປູ ໜີບກູເຈັບພໍດີ ປູນ້ອຍໆໜຶ່ງນະ ໜີບເຈັບ.
ປ້າ ນ້າສາວຂ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວບໍ່ໄດ້ມາເກືອກນີ້ 20 ກວ່າປີເນາະ.
10 ກວ່າປີຄ່ະ.
ລາວກໍຂໍເກືອກໃຫ້ມັນເຕັມທີ່ຊະ ພໍດີ 20 ປີເຕັມໆເນາະ ຈະບໍ່ໄດ້ມາເກືອກແຖວນີ້ 20 ປີຫຼືວ່າ 20 ປາຍວະ.
ໂອ້ ຕົວນີ້ບໍ່ມີນະ.
ເອົາມາທອດ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້າສາວຂ້ອຍໄປທຳງານແຕ່ຍັງນ້ອຍພຸ້ນເນາະ ຢູ່ກຸງເທບ ຫາກໍມາຄັ້ງແລກກໍຢາກມາເກືອກຂີ້ຕົມ.
ໄດ້ແຕ່ອີກະປູ
ກັບຫອຍ ປາຄໍ່ເຮົາກໍໄດ້ ປາດຸກເຮົາກໍໄດ້.
ປາຄໍ່ນ້ອຍ ໄດ້ກິນກໍບໍ່ພໍ.
ແກງປົກກະຕິນ້ຳແກງທີ່ແມ່ປາຫຼາຍ. ຕົວນີ້ ຕົວນີ້.
ຄອຍງຸ້ມແດ່ລະບັງ ອັນນັ້ນ ປາດຸກໃຫຍ່ປັກຢູ່.
ໂອ້ ໄຂ່ມັນມີຕົວໃຫຍ່. ອ້າ ໄດ້ແຕ່ພໍດີແດດປັກຂ້ອຍນີ້ ປູດິ.
ໄປທີ່ກະປູ.
ປູໜີບ ອີປີ ອີປີ ອີປີ.
ຫຼາຍເດີກະປູນີ້.
ເອົາເກືອກ.
ບໍ່ມີ
ປາມັນບໍ່ບວນພໍດີ.
ໄປ ມັນບໍ່ບວນ ແສດງວ່າມັນບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ.
ໃຫຍ່ມັນ
ພຸ້ນ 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 ເຫັນບໍ່ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ
ພີ່ນ້ອງ ປີງເອີຍ.
ຕົວໃຫຍ່ມັນໜຶ່ງ ປິງຕົວໃຫຍ່ມາກເລີຍອະ. ເຫັນບໍ່ອາ?
ເຫັນຢູ່
ປາ ປາຊິວກໍຫຼາຍ. ໂອ້ຍ
ເຈົ້າອັນນັ້ນເບິ່ງຫາ ເຈົ້າໄຂເບິ່ງໃນສົນ ໃນສົງເຈົ້າເບິ່ງ ເປີດຂຶ້ນມາ ເປີດສົງ.
ໄມ່ມີດອກ.
ຢູ່ ຢູ່ ຢູ່ກັນຊິ
ໄປດີອາ ໂຕໃຫຍ່ມັນໜຶ່ງ ກູວ່າ ເຮີ້ຍ ກູວ່າ
ຂ້ອຍເຫັນແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍກໍເຫັນ ຂຽວເຫຼືອງໆ
ນຶກວ່າປາໂຫຼດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປິງເກືອບມາຈັບຂ້ອຍ.
ປິງຍາມນີ້ຍັງຫຼາຍ.
ຄິດວ່າປາໂຫຼດນະ ນາງຈັບມັນ ໂອ້ຍ ກູກໍໄປ ກູກໍວ່າກູຊິໄດ້ປາໂຫຼດຫາ
ແຕ່ມັນປິງ ໄປຈັບເອົາມັນເຊີຍມັນນະຕິບ.
ກູກໍແລ່ນນຳມັນນະຫາ
ສັດນີ້ປະ
ບໍ່ມີເກີບໃສ່ ຫາຊື້ເກີບ.
ອູ້ ນ້າສາວໄປເຫັນປາພີ່ນ້ອງ.
ມັນໂດດ ມັນໂດດ ມັນເດ້ງ ໂອ້ໂຫ ມັນເດັ່ນໄປພຸ້ນ ເຫັນບໍ່?
ແຕກຍົວໆຢູ່.
ຖືໂທລະສັບໃຫ້ແດ່.
ເອົາໄປປາ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ຈັບໃສ່.
ບໍ່ ເຮົານະ ບໍ່ເອົາສະບິງມາ ພີ້ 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 ປາ ມື້ນີ້ມັນໂດດນະ ພີ້ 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 ສາມສີ່ໂຕ ພີ້ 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 ໂຕໜຶ່ງ ໄປ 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 ວ້າຍ ມີແຕ່ປາຄໍ່ຫາຊ່ວຍ ໄດ້ນະ ໂຕອີ່ຫຼີນະ
ປາຄໍ່ນ້ອຍ.
ອີປາມັນແລ່ນໜີແລ້ວ ມັນແລ່ນໜີແລ້ວ.
ປາມັນຢາກແລ່ນເລັວໆ ໄປແລ້ວ.
ອ່ະ ຖື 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 ເພິ່ນວ່າ.
ໃຫ້ລົງນ້ຳ.
ໂອ້ ເຂົາຊິລົງນ້ຳ ໂອ້ ຂອບປະຢັດ.
ແຕກອືໆເນາະ ໄດ້ຍິນສຽງຄົນ.
ໂດດຕາມ ຕາມໄປນະປາ.
ຢ່າ ຢ່າ ຂ້ອຍຊິລົງ ຂ້ອຍເຫັນມັນດຽວໆ. ໄດ້ຈັກໂຕປາມຶງ? ສອງໂຕ.
ຄືແຕ່ມັນເຕັ້ນໄປພຸ້ນ ໂຕບັກໃຫຍ່ບັກຫຼາຍໆ ມັນຈະໄປສົນຢູ່ໃສ?
ງານບໍ່ເຫັນປາຊະ.
ກູເຫັນແລ່ນໄດ້ລະຢູ່ ກູເອົາກ້ອງມາຊູມເອົາຢູ່. ມຶງເວົ້າວ່າກູຮ້ອງ ກູເຫັນແຕ່ກູຈະຮ້ອງເອົາວ່າຊື່.
ປາຊິວນະນະ.
ຫັ້ນນະ.
ໄດ້ໄໝເນາະ. ປາຄໍ່ບໍ່ອາ?
ຊຽນຕີບ ຊຽນຕີບ ຊຽນປາ.
ປາລູກປາຈາກ ປາກູໃຫ້ແລ້ວນີ້.
ປາຄໍ່ ປາຄໍ່.
ເຮີ້ຍ ຄືບໍ່ເຫັນແຫຼະອາ.
ບໍ່ ແມ່ມັນໄປເບືອນະ ບັກຫຼາຍໆໂຕ.
ມັນແລ່ນມານີ້ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ.
ໄປໃສ ໄປເບືອນໄດ້ຫຼາຍ.
ນີ້ແມ່ ກໍໄດ້.
ອໍ ກິນແຊບຄືຫຍັງນີ້
ພີ່ນ້ອງ.
ຊຽນຕີບ.
ປາຄໍ່ນ້ອຍ.
ເພິ່ນຊິວ່າ ເອີຍ
ຢ່າເຈີເພິ່ນເດີ ຊິຕາຍຍາມນີ້ອາເຈີແລ້ວຍາມໃດກໍດີ.
ໄປ ໄປ.
ມັນຢູ່ເບື້ອງພີ້ໆ ນ້າສາວ ເຈົ້າກໍຫາມາເບື້ອງນີ້ນຳແດ່ເດີ.
ມັນຈັກມັນໄປໃສເດ ຍ່າງໄປ
ບໍ່ແມ່ນດອກ ບໍ່ເຫັນ ນ້າສາວກູນີ້ຄົນຊຽນ. ເຫັນອີກແລ້ວບໍ່ຕີບ.
ເກັ່ງອັນນີ້ເດ້ ໂຕນ້ອຍໆນີ້.
ອ້າວ ບໍ່ເຂົ້າຈັກເທື່ອ ເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ມີສອງໂຕ ມີສອງໂຕ.
ເອີ ໂອ້ຍ ແຕ່ຢາກໂຊ.
ນີ້ໆໆ ຂ້ອຍໄດ້ແລ້ວນີ້ ວິທີເອົາປາມັນຊິວິທີແນວນີ້.
ເອີ ວິທີແນວນີ້. ໂອ້ ຂະໜາດຄົນບໍ່ເຄີຍໄປຫາປາ 20 ກວ່າປີເດ້ນີ້.
ປາເນາະ ເຮົາບໍ່ມີອັນນັ້ນ.
ປາ ອີປາຖິ້ມເກີບແລ່ນ. ເອີ ຖື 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 ຂ້ອຍເຫັນແລ້ວ ມັນແລ່ນ ມັນແລ່ນ. ສາວປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ຍົວຍຸບຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
เลยเหรอ ประเทศปีนแดดตะสวด
ตีบอีแก้วมายังนี่ เด้ใส่มันสั่งมันหนึ่งเขา ฮันเด้ เออ ห้องบอกเบิ่งงัวเลยเห็นเลยสะ พี่น้อง ผลงานเฮาได้ทั้งปลาเลยทั้งหอยเลยทั้งกระปูเฮาสิเอาไป ตำใส่บักหุ่งกระปูหอยก็สิต้มจิ้มใส่ตำบักหุ่ง
ส่วนมันเนาะเขาสิบ่บาวัดปะน้อย คนไทยเป็นอย่างนี้แหละมา
เขาสิว่าโตน้อยๆก็เอา แห้งว่าดีเนาะแท้นี้
ไปเลือกซะนะ ที่ตามทางเป็นอีก
แถวหัวหน้า ไล่เลยพี่น้องเฮากำลังสีผ้ากันออกเมื่อ นะสาวเฮาก็คือดีครบ20 ปีจังได้มาหาปลาขอนเพิ่นก็งุ้มเอาซั่นเนาะ
ดูสภาพแหน่พี่น้อง อยากกินปลาบ้านเฮาแห้งได้อยู่ ปลาคอ โอ้ย มันก็บ่ใหญ่คือของประเทศไทยดอกปลาคอบ้านข่อยก็ดี
ปลาคอกัง
ถ้าประเทศไทยปลาคอใหญ่ได้พี่น้อง
แม่นบ่
โดนแม่นแล้ว แต่ว่าปลาคอได้มันก็สิส่ำนี้น้อยนึง หอยหนู หอยสดี้
ใช้ผลงานคุณสปาเลนน้ำปลาใช้ผลงานคุณสตีฟ สปาย่างเบิ่งเขาสิให้พี่น้องเบิ่งสตีฟเพิ่นเนาะ ใส่สูงงามๆมาถิ่มใส่ขี้ตม มันหนา แม่น พี่น้องเราเกี่ยวเขาเดี๋ยวนอกทางนี่ก็ได้ย่างแต่หน้าสาวตีบ่ทันได้เกี่ยว บอก
บอกโลดว่านะว่า คิดว่าละซาจะไปกินหน้าช่วยมันปล่อย
เออแต่สาวหามาว่าสิเอาไปปล่อยใส่น้องละตี
ไปปล่อยน้ำเส
บ่เตรียมแล้วสาวหาปลามาว่าสิเอาไปปล่อยใส่น้องเส
ปล่อยสนามเสไปมาคัดไปเด้อ
เอาเลย
กระปูหาไปกินอยู่กระปูตาปลาไปปล่อยไปปล่อยนี่
เออ
อย่าเห่าซะนะ อย่าเห่าซะนะ ไม่เอา
เตรียมแล้วเช้ามาพาไปปล่อยปลาในหามา
จะเพื่อนไปปล่อย
เออ แล้ววันโตหน่อยแล้วสิไปปล่อยให้มันใหญ่ ถามมันใหญ่แล้วเสือมันมากิน แต่กูพี่อันดอกไปตะผีโดไปยัง เตรียมปล่อยปลายุกใหม่พี่อันดอกไปตะผีโด
เอานะไปพวกกันบ้างจะไปปล่อยท่าบ้านนะคุณไม่เอาปล่อยแถวนี้ปล่อยแถวไหนมาแถวนี้ มานี่ปล่อยท่าบ้านคุณมานี่พวกเจ้าหัน นึกว่าฉันจะไปกินน่ะปลาดิฉันมาปล่อยนะจะบอกให้
ปลาน่ะจับมันจนหัวมันซักลงขี้ตม
พวกเจ้าจะหูว่า
หาหลังค้าเลยสนะ
พวกเจ้าหูว่าคุณได้นั่งมามาพี่มาพี่
น้าสาวข่อยจับปลาจนหัวซักลงขี้ตมมาเสียมาปล่อยอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ปล่อยค่ะมาปล่อยไม่ได้มากินนะคะ อ้าว เอาผิดตีตีข้างนี้ที
ใช่
ปลาถ่ายท่องก็ได้ละ
ต้องมาแบบตามแบบล่างมาค่ะ พี่น้องเอ้ย น้าสาวพาอพยพมื้อนี้ หมุนปลาหมุน
พาอพยพ เอา ปล่อยก็ปล่อยซั่นนะ มื้อนี้น้าสาวข่อยสิมาสร้างพระพี่น้อง มื้อนี้น้าสาวข่อยสิมาสร้างพระ ปล่อยปลาน้อยแต่กินปลาใหญ่
ไม่ได้สร้างภาพนะ ปล่อยจริงๆนะ ไปหาปลาแล้วก็มาปล่อย
สร้างวิดีโอ ตัวนี้บ่ได้สร้างภาพ สร้างวิดีโอ
ปลาข่อสงสารมันเนาะ ไปเด้อนะ
ไปตีมันก็ไปปล่อยเป็นหมู่เรา
บุญมานะ บุญใดที่
อุ้ย
ได้ทำขอ
มันสิมาพูดนะ มันวัดแห้ง
นะ มาแต่สิ่งดีๆในชีวิต
ตอนนั้นมันวัดแห้ง มันสิมาพูดนะว่า เออ ปลานั่นนะ
รวยๆ เฮงๆ
ตายไปจับปลาน่ะไปเบิ่ง ตายมันตาย นี่ปลาตัวเขาได้อีกเด้
จับมาจนเมื่อย
จับงุ่มมาจนเมื่อย ตายไปจับ อุ้ย เบ็ดเขาแล้วนี่
อย่ากินนะ อย่ากินเบ็ดนะ ฉันมาปล่อยชีวิตเธอได้นะ
พีทอีนี่น้องมาปล่อยปลาอยู่ในไต่เบ็ด
ได้ปลาข่อเยอะมากนะพี่น้อง แต่ว่าเราไม่กินมันนะคะ เราไปหาปลานี่เพิ่งมาปล่อยแม่น้ำใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในตรงนั้นมันก็จะตาย ตายอยู่ ปล่อยดู สงสารเขา ปลาเขาถือกินเยอะแยะเลย
เนาะ แต่ว่า
อยากแต่มันถือเบ็ดเขาตื่ม
แล้วแต่บุญ แล้วแต่บุญ
ไปจับมาเลยเนาะ
ใช่ แล้วแต่บุญวาสนา เพราะว่าเราช่วยชีวิต
สายปล่อยเบิ่งสตีฟจ้ะ สตีฟ
ไปเกิดทั้งคู่
สตีฟบ่า โอ้ ข่อยอันนั้น หัวซักผักกระเทียมเอามาปล่อย
ข่อยอีตนมันตาย คือว่าสิกินมัน
กินบ่ลง
อีตีบ อ๋อ ใส่ผักขะแยงเด้อ อ๋อ ใส่ผักขะแยงหอม
ๆ กูบ่ได้ว่า
จะตายมาปล่อยอีตี อีปลามุกใส่ผักขะแยงให้แซ่บ
อีปลาหน่อย
ปลามุกใส่ผักขะแยงมาปล่อยนะ
เดี๋ยวเราจะไปเติบโตกันทั้งคู่ อุ๊ย ไปเลย ไปเลย
อุ๊ย ปล่อยเป็นคู่ แน่นี่แล้วสิมีคู่
อุ้ย อุ้ย เอาไปนะ
อันนี้ของประธานจับเบิดตัวนี้ ปลาดุก
ไปเถอะนะ ฉันปล่อยเธอไปได้นะ เธอต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอด
มึงเอาเกิบพันซับมัน เออ ประมาณเฮ้ย
ให้รอดนะ นี่
เกิบซะ
นี่ เห็นไหมนี่ นี่ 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 เห็นไหมนี่
เห็นค่ะ เห็นในคลิปนี่เห็นอยู่
อีตนมันเนาะ ว่าสิกิน มันอยู่ในสวนตีนเขาพี่
เหมือนนะสาวข่อยยังไปอยู่ไทยเป็นจำนวนมากเลยพี่น้อง ก็สิพูดไทยปนลาวเนี่ยเนาะ
คนไปอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
จำนวนมาก
ใช่เลยนะ จ้ะ ปลาดุก อ้าว มันไม่อยากตายว่าปลาดุกตัวนี้
ไปเบื่องาน
มันอยากให้เราไปกิน
แต่สาวข่อยไปอยู่ไทยเป็นจำนวนมากพี่น้องเอ้ย พูดไทยปนลาวอยู่ พี่น้อง เมื่อปล่อยแล้วมันก็ยังมาเดียอยู่แลบๆ แลบๆ อยู่นี่อยู่
มันได้เห็นตัวมันลูกไปดิ
เอ้า มันอยากขึ้นไปอยู่ขี้ตมขึ้นมั้งเนี่ย
อันนี้เราแล้วแต่บุญเขาเนาะ ถ้าบุญเขายังมีเขาก็จะรอด เราปล่อยไปแล้ว
ເອີ ມັນມານຳກັນສາມຄົນ. ໂອ້ ສີ່.
ໂອ້ຍ ແມ່ໄປລອຍຢູ່ໃນອັນນັ້ນ ລະວັງເຂົາຈັບ.
ເຮົາກໍຊິກິນແຕ່ຫອຍແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ກິນຫອຍກັບກະປູ.
ຜູ້ສາວຄຸບຈົນຫົວຂວ້ຳຫົວຂີດ <laughs> ສຸດທ້າຍຄຸບມາປ່ອຍ.
ເຫັນແລ້ວບໍ່ປາດຸກຕົວນັ້ນຫະ? ພຸ້ນໃນກົ້ນຂີ້ຈະພຸ້ນ ເອີ ກົ້ນຂີ້ ກົ້ນຂີ້.
ເອີ
ອ້າວ ບໍ່ໄດ້ ລ້າງຕີນກັນຕິ
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้ ລ້າງໄປລ້າງມາ ມາເຫັນອີນາງນ້ອຍຢູ່ໃນ
ตัวนี้แหละที่ฉันกินน่ะ โอ้ย ພຸ້ນນະ
ຈະຕົກມາ
ຜູ້ສາວກິນຫາ ຕົວນີ້ແຫຼະ ຜູ້ສາວຕ້ອງປ່ອຍມັນຫາ ສາວມັກກິນປາດຸກຫາ ສາວຕ້ອງປ່ອຍ ນີ້ ໄປເຖາະ ໄປມີຊີວິດທີ່ດີເດີ.
ຕາຍເລີຍອີປາ
ໄປ ໄປມີຊີວິດ
ອີປາກັບກັນຊີນອີ່ຫຼີ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ໝົກໃສ່ຜັກຂະແຍງບໍ່ວະ.
ມັນໄປດຽວນີ້ ມັນໄປໄວໆ.
ອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ເຮົາກໍເປັນຄລິບທີ່ໄປຫາງົມປາກັບນ້າສາວເນາະ ພານ້າສາວໄປຫາງົມປາ ຫາມາແລ້ວກໍໄປປ່ອຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຢາກເຮັດບຸນ.
ຕົວນ້ອຍ
ໄດ້ມາເຄິ່ງກະຄູ່ຖອກລົງກິນເບິດ ສຸດທ້າຍປ່ອຍ
ປ່ອຍນະຄະ
ຕຳອິດປ່ອຍປາ ບັດນີ້ປ່ອຍເບິດຊະເພິ່ນວ່າ
ທັງກະປູທັງຫອຍ
ຕອນມັນ ຜູ້ຄຸບກໍຄຸບເອົາຊະ ຮູ້ສຶກວ່າມ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ປະມານນີ້
ພາພີ່ນ້ອງໄປຊົມບັນຍາກາດຢູ່ອັນນັ້ນ ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ ງົມປາບໍ່ໄດ້ໄປຈັກເທື່ອ ຄລິບເຮົາບໍ່ມີຄລິບໄປຫາປາຂ້ອນ. ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິຈົບໄປພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ຂອບໃຈພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບເຮົາເນາະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວຕີເຮັດໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງ. ພົບກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.